ดงจานเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ คือเวียกหลายแท้ เฒ่าแก่ฮีโน่นี่
อัดไป กดเอสไว้ กดเอสแท็กอัด มันก็สิได้ยินแต่เสียง เขาว่าจั่งใด ผู้อัดหั่นฮู้จักอยู่บ่ว่าเขาว่าจั่งใด
ลืมแล้ว
ผู้สิรีฟังใหม่
ทำไม
เปิดเอสออก
โอ้ย ขี่เกียนมาจากบ้านฟากโพธิ์แล้วก็ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ พ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ คือเวียกหลายแท้ เฒ่าแก่ฮีโน่นี่
เอาอัด ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ พ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ
โอ้ ขี่เกียนมาแต่ฟากภู แล้วก็ขี่รถใหญ่
แล้วก็ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ
แล้วก็ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงกาญ บัวดงจาน <laughs> แล้วก็ขี่รถใหญ่จากบัวเก่าดงจาน
เขาดงเจ้า จากดอนแคนไปบัวเก่าดงจาน
แล้วก็ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ พ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ
มาหลาย มาหลายแท้ เวียกเวียกกัน เวียกถึงเฒ่าแก่นี่ฮีโน่นี่แหม
มาหลายแท้ เวียกเฒ่าแก่ฮีโน่นี่แหม โอ้ ขี่เกียนมาแต่ฟากภู แล้วก็ขี่รถใหญ่
ฮอดฟากภู
ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ พ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ
ตัดเอานะแม่
ตัดทางหน้ามันถิ่มเลย พวกข้างหน้าน่ะ
เปิดฟังเบิ่ง
โอ้ย ขี่เกียนมาจากบ้านฟาก
ขี่เกียนมาแต่
ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ
แล้วก็ขี่รถใหญ่เข้าบัวเก่าดงจานเนาะ พ่อใหญ่ฮีโน่เนาะ มาหลายแท้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังจังซี่ เวียกเฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังจังซี่แหม นอนอยู่แต่บ้านไหนมันก็บ่ได้ประโยชน์อีหยังเด้
ยังก็
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล่นหลังจัง
เวียกเฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังจังซี่แหม นอนอยู่แต่บ้านไหนมันก็บ่ได้ประโยชน์อีหยังเด้
เอาอัดมานี่ อัด อัด
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังจังซี่แหม นอนอยู่แต่บ้านหลายมันก็บ่ได้ประโยชน์เด้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังจังซี่แหม
นอนอยู่แต่บ้านหลายมันก็บ่ได้ประโยชน์อีหยังเด้
ประโยชน์เด้
ปากขึ้นแล้วก็ไปแต่ภู บัดนี้ได้เข้าป่าเข้าดง ขึ้นภูขึ้นผา หาไม้หาไหลอีหลีแหละเนาะเจ้าเนาะ
ขึ้น
ขึ้นก็ว่าไปแต่ป่าแต่ดง บัดนี้ได้ขึ้นภูขึ้นผา หาไม้หาไหลอีหลีแหละเนาะเจ้าเนาะ
ปากขึ้นก็ไปแต่ป่าแต่ดง
ครับ
ปากขึ้นก็ไปแต่ป่าแต่ดง บัดนี้ได้ขึ้นภูขึ้นผา
หาไม้หาไหลอีหลีแหละเนาะเจ้าเนาะ
หาไม้หาไหลอีหลีแหละเนาะเจ้าเนาะ
เออ
ปากขึ้นก็ไปแต่ป่าแต่ดง
ป่า
บัดนี้ได้ขึ้นภูขึ้นผา บัดนี้ได้ขึ้นภูขึ้นผา หาไม้หาไหลอีหลีแหละเนาะเจ้าเนาะ
เอาตัวหลังมัน อันตัวบัดนี้ได้ขึ้นภูขึ้นผาตัวสั้นลบเลย ตัวหน้า
ขับง่ายอยู่บ่แก้ว รถใหญ่
ขับง่ายอยู่บ่แก้วรถใหญ่หั่น
บ่แม่นรถใหญ่หันรถอันบ่แม่นอันไหน เดี๋ยวนี้นั่งอยู่เทิงรถนำกัน รถใหญ่หันรถใหญ่มันสิอยู่พุ่น ตอนนี้เฮานั่งอยู่หัวรถนำกัน
นึกว่า นึกว่ามันอยู่ใต้
เออ รถใหญ่
ขับง่ายอยู่บ่แก้วรถใหญ่
เออนั่นแหละ
ขับง่ายอยู่บ่แก้วรถใหญ่
รถใหญ่ ยามขึ้นโนนขึ้นค้อยละใจกูสิขาดนะมึงแหม
มันขึ้นค้อยใจกูสิขาดนะมึงแหม
ยามขึ้นโนนขึ้นค้อยใจกูละสิขาดนะมึงแหม
เดือนแรกนี่เอาจักท่อน
อิหยังก็
เดือนแรกนี่เอาจักท่อนแก้ว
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 ไปเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
ถืกมื้อละสาม เฮาต้องหาให้ได้เด้พ่อใหญ่ฮีโน่
โอ้ ถืกมื้อละสาม เฮาต้องหาให้ได้เด้พ่อใหญ่ฮีโน่
โอ้ ถืกมื้อละสาม เฮาต้องหาให้ได้เด้พ่อใหญ่ฮีโน่
โอ้ ถืกมื้อละสาม เฮาต้องหาให้ได้เด้
เฮาต้องหาให้ได้เด้พ่อใหญ่ฮีโน่
เออ
เอา ไปสิหาจังได๋ซั่น
เอา เจ้าสิหาจังได๋ซั่น
เอา เจ้าสิหาจังได๋ซั่น เอา
เอา ไปสิหาจังได๋ซั่น
จังได๋ซั่น
เออ ก็แม่นอยู่ดอกว่า
เออ ก็แม่นอยู่ดอกว่า
เออ ก็แม่นอยู่ดอกว่า
คู่แข่งว่าติ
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 คู่แข่งว่าติ ก็สมพอเขาเจ้าผิดกันเนาะ อยู่บัวเก่าดงจานก็มีแต่นักเลงแหม
เขาเจ้าผิดกันเนาะ บัวเก่าดงจานมีแต่นักเลง
ก็สมพอเขาเจ้าผิดกันแหม โอ้ เนาะ เอาไหม โทษ โทษ
ก็สมพอเขาเจ้าผิดกันเนาะ อยู่บัวเก่าดงจานก็มีแต่นักเลงแหม
ก็สมพอเขาเจ้าผิดกันเนาะ อยู่บัวเก่าดงจานก็มีแต่นักเลงแหม
ก็สมพอเขาเจ้าผิดกันเนาะ อยู่บัวเก่าดงจาน
อยู่บัวเก่าดงจานก็มีแต่นักเลงแหม
เรื่องใดล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่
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 เป็นอิหยังล่ะ
มีหยังล่ะ
ฮะ
เป็นอีหยังล่ะ
เป็นอีหยังล่ะ เป็นอีหยังล่ะ
เอ๊ะจังไดล่ะเหรอเอ้า เอ๊ะจังไดล่ะเหรอเอ้า
เอ๊ะจังไดล่ะเหรอ
บ่ตัวนี้คู่แข่งพ่อใหญ่แหวงกันจังวะ
เอ๊ะจังไดล่ะเหรอ
เอ้าเรากระโดดหน้าผาตายเลยเด้
เอาหน่อยของพ่อใหญ่ฮีโน่ข้างบน บ่เกี่ยวกัน
ห้วยพอท่านแยกดอกย่างไงเหรอตัวนี้พ่อใหญ่ฮีโน่ไว้อยู่ตัวล่ะ
ไว้อยู่ตัวละ ห้วยบ่
ห้วย ห้วยฮอดทางแยกดงยางใหญ่ล่ะตัวนี้
ห้วยพอท่านแยกดอกย่างไงเหรอตัวนี้
ห้วยฮอดทางแยกดงยางใหญ่ล่ะตัวนี้
ห้วยฮอดทางแยกดงย่างไงเหรอตัวนี้ พ่อใหญ่ฮีโน่
เหรอตัวนี้พ่อใหญ่ฮีโน่ไว้อยู่ตัวล่ะ
พ่อใหญ่ฮีโน่ไว้อยู่ตัวล่ะ
พ่อใหญ่ฮีโน่ไว้อยู่ตัวล่ะ ห้วยฮอดทางแยก
ห้วยพอท่านแยกดอกย่างไงเหรอตัวนี้พ่อใหญ่ฮีโน่ไว้อยู่ตัวล่ะ
ไว้อยู่ตัวล่ะ
มื้อนี้จักค่ำล่ะเหรอ
จักค่ำล่ะ
มื้อนี้จักค่ำแล้ววะ
มื้อนี้จักค่ำแล้ววะ
โอ้ ไปนำรถนี่ไวอีหลีวะ
ไวอีหลีเว้ย เดี๋ยวนะ
โอ้ ไปนำรถนี่ไวอีหลีเว้ย
โอ้ ไปนำรถนี่ไวอีหลีวะ โอ้ รถมาแต่ดอนแคนเข้าละตัวนี่ โอ้ย พ่อใหญ่ฮีโน่ชวนมา ขากลับไปว่าสิพากันไปหาเบิ่งไม้โศกน้อยนำว่าซั่น
โอ้ย พ่อใหญ่ฮีโน่ชวนมานำ ขากลับไปก็ว่าสิพากันไปหาเบิ่งไม้อยู่โศกน้อยนำว่าซั่น
โอ้ย พ่อใหญ่ฮีโน่ชวนมา ขากลับก็ว่าสิพากันแวะเบิ่งไม้อยู่บ้านโศกน้อยนำซั้นดอก
ว่าซั่นบ่ว่าซั่นเด้ เอาใหม่
บ่
ของมันแซด ของมันแซดจะใส่วิธีลบเศษของมันแซด เออ ลากเส้นมา
โอ้ย พ่อใหญ่ฮีโน่ลาวชวนมานำ ขากลับก็ว่าสิแวะเบิ่งไม้อยู่บ้านโศกน้อย
ขากลับว่าสิพากันแวะเบิ่งไม้อยู่บ้านโศกน้อยนำว่าซั่น
ขากลับว่าสิพากันแวะเบิ่งไม้อยู่บ้านโศกน้อยนำว่าซั่น
คนอัดนี่เข้าใจแล้วบ่ หม่องใดผิดหม่องใดถูกแม่นบ่ เฮาต้องรู้จักว่าเขาเว้าถูกบ่ บ่ผิดหม่องใด เฮาสิตัดเอาหม่องใด หม่องใดมันได้ บ่ได้แม่นบ่
โอ้ย
โอ้ย พ่อใหญ่ฮีโน่ชวนมา ขากลับไปว่าสิพากัน
ไปหาเบิ่งไม้โศกน้อยนำ ว่าซั่น น้อยนำ ว่าซั่น ทางพี้เป็นจั่งใดล่ะเฒ่าแก่ ก็เรื่องการเรื่องงานเฮาหั่นแหล้ว
ก็เรื่องการเรื่องงานเฮานี่แหล้ว อัดอีก
ก็เรื่องการเรื่องงานเฮานี่แหล้ว
เออ
ของพ่อใหญ่แหวงเว้ามาก่อนสิเข้าพ่อใหญ่สา
งานเฮานี่แหล้ว
ก็ไปเรื่อยๆ นั่นล่ะ แล้วย้อนบ่เจ้าบ่ซอยข่อยนี่ตั๊ว แต่ว่าไคแน่นั่น เรื่องนั้นเด้บาดนี้ เรื่องใดล่ะพ่อ เรื่องบักงบ เรื่องหมอลำคำพานั่นแหม
เรื่องบักงบ เรื่อง
เรื่องนั้นเด้บาดนี้ เรื่องบักงบ เรื่องหมอลำคำพานั่นแหม
ถืออยู่ว่าเขาสิถาม เขาสิบอกเรา เรื่องบักงบ เรื่องนักเลงนำหมู่นี่แหม
เรื่องนั้นเด้บาดนี้ เรื่องบักงบ เรื่องหมอธรรมคำพาหั่นแหม
เออ บ่เข้าไปเบิ่งก็ดีแล้วละ เป็นหยังมาเขาสิว่าเป็นย้อนเฮาเด้ บอก
เออ บ่เข้าไปเบิ่งก็ดีละละ เป็นหยังมาเขาสิว่าเป็นย้อนเฮาได้
จำ
บอกเพิ่นโลดบ่เหรอ พ่อใหญ่ฮีโน่
บอกเพิ่นโลด บอกเพิ่นโลดบ่เหรอ พ่อใหญ่ฮีโน่
เออ ก็ต่อหน้าต่อตาข่อยนี่ล่ะ
เออ เอาอัดไว้นี่
เอา ข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อบาดนี้เด้อ หมอธรรมคำพาหั่นตายละตั๊ว
เออ ก็ต่อหน้าต่อตาข้อยนี่ละ
เออ กะเนาะ เออ กะต่อหน้าต่อตาข่อยนี่ล่ะ
โอ้ ลาวโดดเหว น้ำตกภูผาแดงนั่น ผีเข้าลาวเหรอ
เอา ผีเข้าลาว ลาวก็ ลาวอันโดดเหวอยู่น้ำตกภูผาแดงน่ะ สามารถเว้าผิดทางได้ แต่ว่าให้เนื้อหาเก่าเด้อ โอ้ ผีเข้าลาวพาโดดเหวอยู่น้ำตกภูผาแดงน่ะ
เอา ผีเข้าลาว แล้วก็พาลาวโดดเหว
แล้วก็พาลาวโดดเหวอยู่น้ำตกภูผาแดงน่ะ
เอา ผีเข้าลาว แล้วก็พาลาวโดดเหวอยู่น้ำตกภูผาแดงนั่น รูดเอา
เอา ผีเข้าลาว แล้วก็พาลาวโดด แล้วก็พาลาวโดดหน้า โดดหน้าผาอยู่น้ำตกภูผาแดงพุ้น
เอา ผีเข้าลาว แล้วก็พาลาวโดดหน้าผาอยู่น้ำตกภูผาแดงพุ้น
ผีพาโดดหน้าผาแต่มื้อ 15
ผาแดง
ผีพาโดดหน้าผาแต่มื้อ 15 ค่ำพุ้น โอ้ โดดหน้า ผีพาโดดหน้าผาแต่มื้อ 15 ค่ำพุ้น โอ้
ผีพาโดดหน้าผาได้เลย ผีพาโดดหน้าผาได้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ แต่มื้อ 15 ค่ำพุ้น อัด
ผีพาโดดหน้าผาเด้ที่เว้าอยู่นี่
บ่แม่น แม่น เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ผีพาโดดหน้าผาเด้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ 15 ค่ำพุ้น
แต่มื้อ 15 ค่ำพุ้น
แต่มื้อ 15 ค่ำพุ้น
อ๋อ
ตัว
ผีพาโดดหน้าผาเด้ที่เว้าอยู่นี่
ตัวสอง
ผีพาโดดหน้าผาเด้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ 15 ค่ำพุ้น
ลบออก
แต่มื้อ 15 ค่ำพุ้น
เออ เอาตัวกลางทีม ฮูดท้ายมัน ฮูดท้ายมันมา ตกแต่งใส่กันดีๆ ฮูดท้ายฮูดหัวเอามาต่อกันดีๆ
ส่วนลูกน้องเขาเจ้าหั่น ผู้ใหญ่หาญกับบักแก้วก็รับปากกันแล้วล่ะ ว่าอย่าไปเฮ็ดอิหยังเขาเด้อ ว่าซั่น
ส่วนลูกน้องเขาเจ้าหั่น ผู้ใหญ่หาญกับบักแก้วก็รับปากและล่ะ ว่าอย่าไปเฮ็ดหยังเขาเด้อ ว่าซั่น
เออ นั่นน่ะ
หยังเกาะผู้ใหญ่แหวง
อันใดเกาะ อันใดเกาะผู้ใหญ่แหวง
อันใดเกาะผู้ใหญ่แหวง
ฮะ เอา แล้วบักจืดมันฮู้ได้จังใดบาดนี้ ว่าหมอธรรมคำพาตายแล้ว
ฮะ
ฮะ ฮะ เอา แล้วบักจืดมันฮู้ได้จังใดล่ะบาดนี้ เอา แล้วบักจืดมันฮู้ได้จังใดล่ะว่าหมอลำคำ หมอธรรม
แล้วบักจืดมันฮู้ได้จังใดล่ะบาดนี้ ว่าหมอธรรมคำพาตายแล้วน่ะ
แล้วบักจืดมันฮู้ได้จังใดล่ะบาดนี้ ว่าหมอธรรมคำพาตายแล้ว แล้วบักจืดมันฮู้ได้จังใดล่ะบาดนี้ ว่าหมอธรรมคำพาตายแล้ว
จืดบอก โอ้ แปลกเว้ย มันไปไสล่ะอีแสงดาวนั่น
โอ้ มันไปไส โอ้ แปลกเว้ย มันไปไสอีแสงดาว มันอยู่อยู่บ่
โอ้ แปลกเว้ย มันไปไสล่ะอีแสงดาวนั่น มันอยู่อยู่บ่
เสริมได้
บักจืดบอกมันว่าติ เป็นจังได๋ล่ะบาดนี้พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้ากับผู้ใหญ่หาญนั่นเชื่อข้อยบ่บาดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ
เป็นจังได๋บัดนี้ เป็นจังได๋ล่ะบาดนี้พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้ากับพ่อใหญ่หาญน่ะเชื่อข้อยบ่บาดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ
บักจืดบอกมันว่าติ นั่น
เดี๋ยวๆ บักจืดเว้าให้ฟังว่าติ
บักจืดเว้าให้ฟังว่าติ นั่น เป็นจังได๋ล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่
เจ้ากับพ่อใหญ่หาญเชื่อข้อยบ่ล่ะบาดนี้
เจ้ากับผู้ใหญ่หาญน่ะเชื่อข้อยบ่บาดนี้
ถ้าเบิ่งเด้อ นี่อีกคำหนึ่งว่าโปรดิวเซอร์ อัดต่อไป ถ้าเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งเด้อ
อ๋อ พอ
บักจืด
บักจืดบอกมันว่าติ เป็นจังได๋ล่ะบาดนี้พ่อใหญ่ฮีโน่ เจ้ากับผู้ใหญ่หาญเชื่อข่อยบ่บาดนี้
ผู้ใหญ่หาญเชื่อข่อยบ่บาดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ
ลักษณะอย่างตัวนั้นล่ะ
เอา ก็เรื่องหมอธรรมดวงนั่นแหล้ว เรื่องหมอธรรมดวงก็จังว่า
เอา ก็เรื่องหมอธรรมดวงนั่นแหล้ว นั่นแหละ
เอา ก็เรื่องหมอธรรมดวงนั่นแหล้ว
อิหยังต่อไป
จำบ่ได้
หมอธรรมดวงก็จังว่า
ขอฟังก่อน
โอ้ ก็เรื่องหมอธรรมดวงนั่นแหล้ว เรื่องหมอธรรมดวงก็จังว่า
หมอธรรมดวงก็จังว่า
เรื่องหมอธรรมดวงก็ยังว่า
โอ้ ก็เรื่องหมอธรรมดวงนั่นแหล้ว
หมอธรรมดวงนั่นแหล้ว
เรื่องหมอธรรมดวงก็จังว่า เดี๋ยวมื้อแลงพุ้นละ มื้อแลงพุ้นละ เฒ่าแก่ เรื่องมันยาวตั๊ว
มื้อแลง
เดี๋ยวมื้อแลงพุ้นละ มื้อแลงพุ้นละ <coughs> เดี๋ยวมื้อแลงพุ้นละ มื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลงพุ้นละ มื้อแลงพุ้นละ เฒ่าแก่ เรื่องมันยาวตั๊ว
นี่ล่ะ เป็นหยังบักจืดมันจั่งฮู้จักว่าหมอธรรมคำพาตายนั่น
นี่ล่ะ <coughs> นี่ล่ะ เป็นหยังบักจืดมันจั่งฮู้จักว่าหมอธรรมคำพาตายนั่น